สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผม ชาติชายจารุวาทีศิษยาภิบาลคริสตจักรใจผูกพัน วันนี้เราจะศึกษาต่อในพระธรรม1พงศ์กษัตริย์ บทที่ 12 ข้อที่ 21 ถึงข้อที่ 33 ด้วยกันครับ
1พงศษัตริย์บทที่ 12 ข้อ 21 ถึง 33
เมื่อเรโหโบอัมทรงมาถึงกรุงเยรูซาเล็มแล้ว พระองค์ทรงระดมพลจากพงศ์พันธุ์ยูดาห์ทั้งหมดและเผ่าเบนยามิน เป็นนักรบที่คัดเลือกแล้ว 180,000 คน เพื่อจะสู้รบกับพงศ์พันธุ์อิสราเอล เพื่อจะเอาราชอาณาจักรคืนมาให้แก่เรโหโบอัมพระราชโอรสของซาโลมอน แต่พระวจนะของพระเจ้ามายังเชไมอาคนของพระเจ้าว่า จงไปทูลเรโหโบอัมพระราชโอรสของซาโลมอนพระราชาแห่งยูดาห์และบอกกับพงศ์พันธุ์ทั้งหมดของยูดาห์และเบนยามิน และกับประชาชนที่เหลืออยู่ว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า พวกเจ้าอย่าขึ้นไปสู้รบกับประชาชนอิสราเอลพี่น้องของเจ้าเลย ทุกคนจงกลับบ้านของตนเถิด เพราะสิ่งนี้เป็นมาจากเรา และพวกเขาจึงเชื่อฟังพระวจนะของพระยาเวห์และกลับไปตามพระวจนะของพระยาเวห์ เยโรโบอัมทรงสร้างเมืองเชเคมในถิ่นเทือกเขาเอฟราอิม และประทับในเมืองนั้น แล้วก็เสด็จออกจากที่นั่น ไปสร้างเมืองเปนูเอล และเยโรโบอัมทรงรำพึงในพระทัยว่า คราวนี้ราชอาณาจักรจะกลับไปเป็นของราชวงศ์ของดาวิด ถ้าประชาชนนี้ขึ้นไปถวายเครื่องสัตวบูชา ในพระนิเวศของพระยาเวห์ที่กรุงเยรูซาเล็ม แล้วจิตใจของประชาชนนี้จะหันกลับไปยังเจ้านายของพวกเขา คือไปยังเรโหโบอัมพระราชาแห่งยูดาห์และพวกเขาจะฆ่าเราเสีย แล้วหันกลับไปยังเรโหโบอัมพระราชาแห่งยูดาห์ ดังนั้นพระราชาจึงทรงปรึกษาและได้ทรงสร้างลูกวัวทองคำ2 ตัว แล้วตรัสกับพวกเขาว่า ท่านทั้งหลายขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มนานพอแล้ว โออิสราเอลเอ๋ย จงดูพระเจ้าของท่าน ผู้ทรงนำท่านขึ้นมาจากอียิปต์ และพระองค์ก็ทรงประดิษฐานตัวหนึ่งไว้ที่เบธเอล และอีกตัวหนึ่งก็ทรงตั้งไว้ในเมืองดาน และสิ่งนี้เป็นบาป เพราะประชาชนไปกราบไหว้ลูกวัวทองคำตัวหนึ่งที่เบธเอล และไปไกลจนถึงเมืองดาน เพื่อกราบไหว้อีกตัวหนึ่ง และพระองค์ทรงสร้างนิเวศแห่งปูชนียสถานสูง และทรงตั้งปุโรหิตจากประชาชนธรรมดาผู้ไม่ใช่คนเลวี และเยโรโบอัมทรงกำหนดเทศกาลเลี้ยงในวันที่15เดือน8เหมือนกับการเลี้ยงในยูดาห์และทรงถวายเครื่องสัตวบูชาบนแท่นบูชา พระองค์ทรงทำเช่นนั้นในเบธเอลคือถวายเครื่องสัตวบูชาแก่รูปลูกวัวที่ได้ทรงสร้างไว้นั้นและพระองค์ทรงสถาปนาปุโรหิตประจำปูชนียสถานสูงซึ่งทรงสร้างไว้ณเบธเอลพระองค์ทรงขึ้นไปยังแท่นบูชาซึ่งพระองค์ทรงสร้างไว้ที่เบธเอลในวันที่15เดือน8ในเดือนซึ่งพระองค์ทรงดำริเองและทรงกำหนดเทศกาลเลี้ยงสำหรับคนอิสราเอลและทรงขึ้นไปยังแท่นบูชาเพื่อเผาเครื่องหอม
ครับเมื่อวานนี้เราก็พบแล้วว่าในที่สุดแล้ว สิ่งที่เรโหโบอัมตัดสินใจเนี่ยก็ทำให้แผ่นดินเนี่ย แยกเป็นสองส่วน นะเยโรโบอัมก็ไปปกครองด้านเหนือ10เผ่าแล้วก็เรโหโบอัมเนี่ยมาปกครองด้านใต้2เผ่าก็คือยูดาห์และก็เบนจามินทางด้านใต้เนี่ยเรียกว่าอาณาจักรยูดาห์ส่วนทางด้านเหนือเนี่ยยังใช้ชื่อเดิมคืออาณาจักรอิสราเอล หลายคนก็บอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้มันเป็นความผิดของใคร มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ไม่ใช่หรือ ทั้งคู่ครับ นะพระเจ้าก็ใช้ความผิดพลาดของมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่กำหนดแผนการของพระองค์ด้วยเช่นกันสิ่งที่มนุษย์ควรทำก็คือการยอมจำนนต่อแผนการของพระเจ้าแล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนี้บางครั้งความผิดพลาดนี้หรือผลของความผิดพลาดนี้อาจจะไม่ได้เกิดจากตัวเราโดยตรงก็ได้ โซโลมอนทำเรโหโบอัมซ้ำมันทำให้แผ่นดินกลายเป็นอย่างนี้ แทนที่เราจะไปโทษโซโลมอนหรือเราไปโทษใครก็แล้วแต่ที่มาส่งผลอย่างเงี้ยนะครับ เราน่าจะมามองดูว่าวันนี้เราน่าจะ แก้ปัญหาอย่างไรไม่ใช่เพียงแต่ประท้วงต่อต้านหรือว่าเอาแต่เรียกว่าผลักความผิดไปให้คนอื่น แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราอยู่ในสภาวะที่มาได้รับผลกระทบเนี่ยเราควรจะหาทางที่จะ ดูแลปกครองคนของเรามากกว่าเพียงที่จะแทนที่จะเรียกว่าซ้ำเติมให้มันแย่ลงไปกว่าเดิมเพราะตอนนี้เรโหโบอัมกำลังตัดสินใจที่จะเรียกว่าทำตัวให้คล้ายกับ โซโลมอนพ่อของเขาตอนที่โซโลมอนรู้ว่าเยโรโบอัมเนี่ยกำลังจะขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปเนี่ยโซโลมอนก็พยายามไล่เข็นฆ่าพยายามจะต่อต้าน ทำทุกวิถีทางโดยไม่สนใจว่าผลกระทบจะมีอะไรบ้าง ทั้งๆที่รู้ว่าสิ่งนี้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วก็ไม่มีทางที่ตัวเองจะทำสิ่งเหล่านี้ได้แต่ก็ยังดื้อดึงคิดว่าจะเอาชนะพระเจ้าได้ ครั้งนี้ดูเหมือนว่า เรโหโบอัม จะฉลาดกว่าพ่อเขาในเรื่องนี้เมื่อในที่สุดแล้วเขาเตรียม ไพร่พลเรียบร้อยกำลังจะออกไปรบกับเยโรโบอัม พระวจนะของพระเจ้าก็มาทางผู้เผยพระวจนะแล้วก็เตือนเรโหโบอัมว่าอย่าออกไปรบเลย นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ เสียแล้วปล่อยไปนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้เสียแล้วรักษาส่วนที่เหลือไว้ให้ดีที่สุดอย่าไปลบลาฆ่าฟันทำให้คนเสียมากกว่านี้ ไม่เชื่อฟังครั้งที่หนึ่งเสียดินแดน ถ้าไม่เชื่อฟังอีกครั้งหนึ่งจะเสียประชากรของตัวเองไป นะครับเขาก็เลยในที่สุดตัดสินใจเชื่อฟังพระเจ้าอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของเรโหโบอัมในเวลานี้เราก็ต้องเป็นธรรมต่อเรโหโบอัมด้วยแม้ว่าเขาจะตัดสินใจไม่ค่อยฉลาดนักในบทก่อนหน้านี้ในข้อก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้เขาก็ตัดสินใจฉลาดที่จะเชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ ไม่ออกรบถึงแม้จะเกณฑ์ไพร่พลได้ 180,000 คนแล้วก็เป็นไพร่พลที่เรียกว่าคือ เผ่ายูดาห์เนี่ยเป็นเผ่านักรบด้วยมีสิทธิ์ด้วยที่จะชนะมีสิทธิ์ด้วยที่จะได้แผ่นดินคืนแต่ในเวลานี้เขาเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่าที่จะแสวงหาผลประโยชน์ของตัวเองเขายอมจำนนแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมสำหรับเรโหโบอัมในเวลานี้นะครับนะ ต่อมาเรามาพบ pattern เดิมหรือว่ารูปแบบเดิมที่เราพบจำได้ไหมครับเมื่อ2วันก่อนเนี่ยผมพูดถึงเรื่องของ pattern หรือว่า รูปแบบที่มันเกิดขึ้นที่เราเห็นซ้ำๆก็คืออันที่หนึ่งคือชีวิตของโซโลมอน ฉลาดมากในตอนต้นแต่ตัดสินใจอย่าง โง่เขลาในเวลาต่อมา เรโหโบอัมเช่นกันก็ดูเหมือนว่าน่าจะฉลาดในตอนต้นที่แสวงหาที่ปรึกษาแต่ ตัดสินใจโง่เขลาในเวลาต่อมาที่จะ ไปฟังที่ปรึกษาที่พูดเฉพาะสิ่งที่ตรงใจกับตัวเอง อันนี้ก็เหมือนกันครับเยโรโบอัมคนต่อมาตั้งแต่ข้อที่25เป็นต้นมาเนี่ยเราก็เห็นถึงชีวิตของเยโรโบอัมว่า ตอนแรกนะเขาน่าจะเป็นคนที่ฉลาดเพราะว่าถ้าไม่ฉลาดคงจะไม่สามารถเป็น เรียกว่าผู้บัญชาการระดับสูงของโซโลมอนได้ ถ้าคุณเป็นผู้บัญชาการระดับสูงของคนที่ฉลาดที่สุดในยุคนั้นคุณต้องฉลาดพอสมควร คุณต้องเป็นคนที่มีความสามารถพอสมควรและดูเหมือนว่าเขาจะมีบุคลิกภาพแล้วก็มีเรียกว่า เขาเรียกว่ามีความ มีวินัยในชีวิตค่อนข้างสูงมีความมานะบักบั่นค่อนข้างสูง เรารู้ได้ไงเรารู้จาก ในบทก่อนหน้านี้ในบทที่11เนี่ยพูดถึงเยโรโบอัมว่าเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่ลำบากยากจนเพราะว่าคุณแม่ของ เยโรโบอัมเนี่ยเป็นแม่ม่ายและคำว่าแม่ม่ายในที่นี้เนี่ยคือแม่ม่ายในสมัยก่อนเนี่ยจะไม่สามารถทำงานได้ แปลว่าลำบากยากจน แล้วก็เยโรโบอัมเนี่ยเป็นลูกของหญิงม่ายคนหนึ่ง แสดงว่าเขาเติบโตมาในสภาวะที่ ครอบครัวมีฐานะยากจนแต่เขาก็มีความบากบั่นจนกระทั่งในที่สุดเนี่ย ประสบความสำเร็จในชีวิตถึงขั้นเป็น ข้าราชการระดับสูงของโซโลมอนได้แล้วก็ทำงานเข้าตาโซโลมอนมากจนโซโลมอนเนี่ยแต่งตั้งขึ้นมาให้ทำงานหน้าที่สำคัญสำคัญนะคุมงานในจุดสำคัญจนกระทั่งมาถึงจุดที่หักเหเปลี่ยนแปลงชีวิตก็คือว่าโซโลมอนไม่พอใจเขาขึ้นมาเขาก็ต้องหนีระหกระเหินไปนะครับวันนี้มีใครบ้างครับที่ อาจจะ ให้ความไม่เป็นธรรมต่อพี่น้องทั้งที่พี่น้องเองก็เป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนมาตลอดชีวิตแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องมาโดยตลอดเป็นคนที่หยัดยืน บากบั่นหมั่นเพียรจนกระทั่งในที่สุดแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จในระดับสูง แล้วก็มีหัวหน้าคนหนึ่งเขาก็ไม่พอใจเพราะคิดว่า คุณเนี่ยจะไปแทนที่เขาเขาก็เลยข่มเหงรังแกผลักไสไล่ส่ง แล้วตอนหลังจากนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่า คุณเองก็ถูก อภิหิออกมาไม่ว่าจะเป็นในความเป็นจริงหรือในด้านสังคมก็ตามอาจจะมีพวกของเขาไม่ค่อยพอใจคุณหรืออาจจะมีในเรื่องของ สถานการณ์บางอย่างที่เขาใช้อำนาจเลยในการกดขี่ข่มเหงคุณ ขอให้เราอดทนไว้เหมือนที่เยโรโบอัมอดทนและในที่สุดแล้วพระเจ้าถ้าพระองค์ทรงมีแผนการที่จะให้เราขึ้นมาดูแลงานสำคัญจริง พระองค์ก็จะเรียกเรากลับมาสู่สถานะที่พระองค์ทรงกำหนดไว้เหมือนที่ทรงเรียกเยโรโบอัมกลับมา แต่คราวนี้แหละครับ pattern จำได้ไหมครับ pattern แรก ฉลาดก่อนแล้วก็ตัดสินใจโง่เขลาภายหลัง ซาโลมอน ฉลาดก่อนตัดสินใจโง่เขลาภายหลัง เรโหโบอัม อีกครั้งหนึ่งที่เยโรโบอัมเนี่ยฉลาดก่อนแต่ตอนหลังเนี่ยตัดสินใจโง่เขลาภายหลังแต่ตอนนี้เราพบว่าเยโรโบอัมเนี่ย พยายามที่จะใช้ สติปัญญาของตัวเองใช้กลยุทธ์ ของตัวเองในการที่จะดูแลปกครองคนของพระเจ้า ซึ่งมันขัดกันไม่สมเหตุสมผลคนของพระเจ้าครับต้องดูแลด้วยวิธีการของพระเจ้าครับ แล้วจริงๆแล้วก็ไม่เสมอไปไม่ว่าคนของใครก็แล้วแต่ต้องดูแลด้วยวิธีการของพระเจ้าเพราะความเป็นจริงแล้วโลกนี้ก็เป็นของพระเจ้า ทุกๆเรื่องนะครับถ้าควรจะดูแลด้วยวิธีการของพระเจ้าพระเจ้าตั้งคุณขึ้นมา ในพระประสงค์ของพระองค์พระเจ้าก็อยากจะให้คุณเนี่ยใช้มาตรฐานของพระองค์คือจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและหลังจากนั้นพระองค์จะทรงประทานเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้เยโรโบอัมได้รับ ตำแหน่งสูงเขารู้ตัวเลยครับว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นคนที่ประทานให้แต่หลังจากนั้นเขากลัวว่าสิ่งนี้จะไม่มั่นคงพอเขาขาดการไว้วางใจพระเจ้าเขามองในสายตาของมนุษย์ว่าถ้าคน ที่อยู่ภายใต้การปกครองเขาเนี่ยเดินทางไป ที่ยูดาห์ไปที่เยรูซาเล็มแล้วกราบไหว้คือไปที่นั่นเพื่อนมัสการพระเจ้าเนี่ยเดี๋ยวใจของคนเนี่ยก็จะหันกลับไปสู่การจงรักภักดีทางการเมืองให้กับ เรโหโบอัมซึ่งเป็นลูกของซาโลมอนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะขาดความจงรักภักดีต่อเรา เนี่ยปัญหาคือเขามองตัวว่าคือเขาขึ้นมาโดยที่พระเจ้าทรงเป็นผู้แต่งตั้งแต่ตอนนี้เขาพยายามจะอยู่ในตำแหน่งด้วยกำลังของเขาเอง ด้วยความสามารถหรือแนวคิดของเขาเอง เขาก็เลยวางแผนแบบแยบยลที่จะสร้าง ปูชนียสถานสำหรับนมัสการพระแล้วก็นมัสการสิ่งที่เป็นรูปเคารพทั้งทางเหนือทางใต้เอาไว้เพื่อจะดักคนอิสราเอลไว้ทั้งสองด้าน โดยใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องมือในการควบคุมประชาชนให้อยู่ภายใต้ อำนาจของเขา เป็นแผนการที่แยบยล แต่สกปรกครับ มันไม่ใช่แผนการที่ดีการที่จะดูแลคนของพระเจ้าเนี่ยต้องมีความไว้วางใจว่าถ้าพระเจ้าจะให้เราดูแลเขา ต่อให้เขาต้องไปนมัสการ ในสถานที่เดิมคือเยรูซาเล็ม พระเจ้าก็จะให้เขากลับมาอยู่ดีแล้วก็อยู่กับเรา ผู้นำต้องใจกว้างครับผู้นำต้องไว้วางใจพระเจ้าแล้วก็ไว้วางใจคนของเราว่าถ้าคนของเรารักพระเจ้า เขาจะรู้ว่าอันนั้นคือที่นมัสการอันนี้คือที่ที่ปกครองมันต้องคนละเรื่องกัน เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะปันใจไม่ต้องกลัวว่าเขาจะ รู้สึก แบ่งใจไปนะครับนะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้คือผมเคยเจอ ผู้นำคริสตจักรคนหนึ่งที่ คุยกับผมแล้วก็ผมก็แนะนำว่าเราน่าจะพาคนของเราเนี่ยไปสามัคคีธรรมกับโบสถ์อื่นบ้างนะอะไรเงี้ยเราน่าจะมีโอกาสได้ทำให้คนของเรารู้จักคนโบสถ์อื่นบ้างนะเพราะว่าเท่าที่ผมคุยกับสมาชิกของคนที่นี่เนี่ย แทบจะไม่ค่อยรู้จักโบสถ์ไหนเลยแม้กระทั่งโบสถ์ที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย คุณอยู่โบสถ์เรามาหลายปีแล้วคุณแทบจะไม่รู้จักโบสถ์ที่อยู่ใกล้เคียงกันเลยมันเป็นเรื่องที่น่าแปลก ผู้นำคริสตจักรท่านนี้เขาบอกผมว่าถ้าผมให้ไปสามัคคีธรรมกับโบสถ์อื่นเดี๋ยวโบสถ์อื่นก็เอาไปหมดสิ อันนี้น่าตกใจ เอ้าทำไมคิดอย่างนั้นนะ สมมุตินะครับว่าโบสถ์อื่นเอาไปจริงนะ ก็ไม่เห็นเป็นไร <laughs> เพราะว่า คือผมไม่ได้บอกว่าควรจะเป็นอย่างนั้นแต่สมมุติว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าพระเจ้ากำลังเรียกให้เขามีโอกาสได้ไปรับใช้หรือว่ามีส่วนร่วมมากขึ้นเพราะจริงๆแล้วเราอยู่ในพระกายของพระคริสต์เดียวกันเราไม่ควรที่จะ ควบคุมพวกเขาและเห็นว่าพวกเขาเนี่ย เป็นคนของเราแล้วก็ไม่ให้ไปมีโอกาสนมัสการที่ไหนเลยไม่ให้มีโอกาสที่จะเจอพี่น้องคริสเตียนคนอื่นๆเลยไม่ใช่แบบนั้น แม้กระทั่งในสมัยก่อนนะฮะสมัยคริสตจักรยุคแรกเนี่ยยังมีการสามัคคีธรรมข้ามคริสตจักรกันเลยครับในสมัยยุคเปาโลเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนบุคลากรกันไม่ใช่คริสตจักรในเมืองเดียวกันนะครับคริสตจักรที่เรียกว่าอยู่ต่างประเทศเลยทีเดียวครับแลกเปลี่ยนบุคลากรในการที่จะนำพระพรของโบสถ์นี้ไปให้โบสถ์นั้นนำพระพรของโบสถ์นั้นมาให้โบสถ์นี้ที่จริงเราควรจะคิดในแง่กลับกันก็คือว่า สิ่งดีๆจากเยรูซาเล็มเนี่ย การรักพระเจ้าเนี่ยน่าจะทำให้เขาเนี่ยรักและเชื่อฟังกษัตริย์มากขึ้นถ้าประชากรของเราเนี่ยมีโอกาสไปนมัสการที่เยรูซาเล็มเนี่ยเมื่อเขากลับมาเขาจะรักพระเจ้ามากขึ้นเขาจะเชื่อฟังพระองค์มากขึ้นและเขาจะให้เกียรติต่อกษัตริย์ที่พระเจ้าทรงตั้งมากขึ้นถ้าเยโรโบอัมคิดแบบนี้ได้เนี่ย อาณาจักรของเยโรโบอัมเนี่ยน่าจะยืนหยัดอยู่ได้คงทนกว่านี้แต่เราพบว่าเยโรโบอัมก็อยู่ได้เพียงแค่ คือราชวงศ์ของเยโรโบอัมก็อยู่ได้เพียงแค่2คนหลังจากนั้นก็มีคนมาโค่นเยโรโบอัมเสียเพราะว่าเขาไม่ได้สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงสั่งเยโรโบอัมไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเจ้าดำเนินตามวิถีของเราเราจะ รักษาทางของเจ้าไว้เราจะดูแลแผ่นดินของเจ้าแต่ถ้าเจ้าไม่เชื่อฟังเจ้าก็จะลงเอยอย่างกษัตริย์ทุกองค์ที่ไม่เชื่อฟังเรา วันนี้มีอะไรบ้างครับที่เราเองจะต้องปล่อยมือออกมาแล้วก็ทำตามมาตรฐานของพระเจ้าแล้วก็หยุดที่จะใช้ความเจ้าเล่ห์เจ้ากลของเราในการที่จะดูแลคนของพระเจ้า กลับมาสู่หนทางที่ถูกต้องของพระองค์ครับพี่น้อง